ตอนบ่ายยังไม่ได้ฟังนิ
ครับแหม
<laughs>
ทานกับเพื่อนๆ
เริ่มเกี่ยวเกี่ยวกับ
ครับ
บ้าน
อ่าเกี่ยวกับสถานที่ในชุมชนใช่ไหมลูก
เคยเคยฟัง เพราะว่าเพราะว่า
อ่ามีอะไรบ้างนะลูก
ต้องดูคลิปที่เวลา
บ้านเที่ยว
อ่ามีบ้านบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของใครคะ
คน
อ่าคนของเด็กๆนั่นเอง
คน
เด็กๆแล้วก็ของผู้ใหญ่
เด็กไม่
อ่
ถ้ามีหลัง
ไม่
า
เดียวเด็กๆอาศัยอยู่ได้คนเดียว
ไม่ นะ
อ่าถ้ามีบ้านแค่หนึ่งหลังเราเรียกว่าชุมชนไหมลูก
ไม
ไม่
ไม่
่
หันมาตอบด้วย
ต้องมี
อ่าชุมชนต้องประกอบด้วยเห็นไหมมีบ้านหลายๆหลังมีโรงพยาบาลมีตลาดมีสถานที่ต่างๆมากมายใช่ไหมคะถึงจะ
มีสองหลัง
ก็มีสถานที่ตำรวจ
เรียกว่าชุมชน อ่าต่อมาอันนี้คืออะไรลูก
สถานที่ดับเพลิงวัด
อ่าวัดวัดเป็นสถานที่
วัด
ถ้าคุณดูที่
ไว้สำหรับทำอะไรนะ
ใช่ไหมเดี๋ยว
เอามาไหว้พระ
ลง ไปเพื่อนเดี๋ยวจะ
อ่าไหว้พระทำบ
สวดมุนต์
ญเก่งมาก
มีพระ
ต่อไ
เดี๋ยวดู
อยู่ด้วย
ป
ใส่บาตร
มานั่ง
โรงเรียน
อ่าโรงเรียนเป็นสถานที่ไว้สำหรับทำอะไรลูก
เอาไว้ให้
เรียนเรียน
เด็กๆเรียนเรียนความรู
อ่าเอาไว้ให้เด็กๆเรียนหนังสือถูกต้องค่ะเก่งมากๆเลย
้
วิวเสตา
โอ้แสบตาทำอะไรมาแสบตา
จับตาหน้า
หรือว่าแดดสองคอปเตอร์
คอปเตอร์ไปล้างหน้าก่อนลูกคอปเตอร์ล้างหน้าก่อนเร็ว
หนูหนูเสบตาหามะ ใส่ ใส่
อ๋อเดี๋ยวคอปเตอร์มา
ใส่แสง แสงก็
นี่ปากก็เปิดเปิดไอติมมาเราอ่ะ
คน
รอคอปเตอร์ก่อนแป๊บ
แสงแสง
อ่ามาระหว่างรอคอปเตอร์
แสงแสง แสงแสงจอมัน
ใช
ตลาด่ไป
อ่าตลาดตลาดเป็นสถานที่สำหรับทำอะไรลูก
ซื้อของ
ซื้อ
อ่าซื้อของใช่ไหมคะ
ของ มี
ที่ตลาดขายอะไรบ้างลูก
มีแครอทมีเต้าหู้
ผักผลไม้
มีผักผักผลไม้
อ่าผักผลไม้ อะไรอีกลูก
ตอบดังๆด้วยเดี๋ยวครูไม่ได้ยิน
ผัก กับข้าว
อ่ากับข้าวมีเนื้อหมูเนื้อไก่ใช่ไหมคะ แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วใครนะเป็นคนที่ขายกับข้าวขายของให้เด็กๆที่ตลาดเขาเรียกว่าอะไรลูก
แม่คะพ่อคะ
แม่คะ
อ่าแม่ค้าหรือว่าพ่อค้านั่นเองเก่งมากๆเลย
พ่อค้าก็หิวนะ
อ่าแล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ที่ให้ความช่วยเหลือนะลูก
ดูดูที่ตั้งใจดูดู
ดูซิว่าจะมีที่ไหนบ้าง อย่างแรกเลยเด็กๆทุกคนต้องรู้จักที่ไหนคะ
โรงพยาบา
โรงพยาบา
โรง
ล
อ่
พยาบาล
ล
าโรงพยาบาล
เห็นไหมเห็นรูปโรงพยาบาลไหม
อ่ะคนนี้เป็นอะไรลูก
ไม่สบาย
เป็นไข้ ป่วย
อ่าป่วยไม่สบายเขาต้องไปหาใครคะลูก
อ่ะ
คุณหมอ
หาหมอ
อ่าคุณหมอคุณหมออยู่ที่ไหนนะ
คุณหมออยู่ที่ไหน
ที่โรงพยาบา
โรงพยาบา
อ
ล
ล่
าอยู่ที่โรงพยาบาลเห็นไหมเมื่อเราไม่สบายเราก็ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
หรือหรือหรือว่าเป็นหวัด
อ่าถูกต้อง คอปเตอร์ คอปเตอร์คร
ดีๆสิมุกั
บ
เนี่ย
เหมือนเดิมเลย
อะไร
อ่าต่อไป
ของหนูเป็น เป็น background รูปดอกไม้
อ่าคน ภาพนี้ภาพอะไรลูกเด็ก
นอนจาก ภาพภาพโจร
ๆเขาทำอะไรลูก
โจร
ขโมยของ
อ่าโจรเขาวิ่งราวเอาอะไรไปคะ
กระเป๋าของคุณคร
กระเป๋าเงิ
อ่
ู
น
าเอากระเป๋าแล้วเด็กๆต้องการจะไปแจ้งความเด็กๆต้องไปที่ไหนลูก
ตำรวจ
สถานที่ตำรวจ
ต้องต้องต้องโทรหา
สถานที่ตำ
ที่ไหนลูก
ตำรวจ
อ่าสถานี
สถานที่ตำรวจ
โรงพัก
ตำรวจใช่ไหมคะหรือว่าโรงพักนั่นเอง
ต้องโทรหาตำรวจ ไปแล้วตำรวจหัวก็รับเรามา ขโมยกระเป๋าขโมยของเล่น
อ่าถูกต้องเรียกว่าสถานีตำรวจให้เด็กๆไปแจ้งความใช่ไหมคะ
หรือว่าหรือว่าโรงพักนั่นเอง
อ่าหรือว่าโรงพักนั่นเองต่อมา
ไปก่อน
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นลูก
ไฟ
เอา
ไฟไหม้
ไหม้
โอ้ไฟไหม้ถ้าเด็กเจอไฟไหม้เด็กๆต้องไปแจ้งที่ไหนลูก
สถาน
ที่ไหน
สถานที่ดับ
เจอไฟไหม้
โอ้กูจอบเก่งมากๆเลยสถานีดับเพลิงใช่ไหมคะ
พูดดังๆพูด
อ่า
สวัสดี
พูดเบาครูไม่ได้ยินต้องพูดดัง
เมื่อเราเมื่อเรามี
ไฟไหม้ไฟไหม้
อ่าไฟไหม้ไฟไหม้เราก็ต้องไปแจ้งสถานีดับเพลิงเด็กๆเคยเห็นข่าวในทีวีไหมลูกที่จะมีการเกิดไฟไหม้เห็นไหม
เคยครับ เราเคยดูข่าวกับย่าวันโนด้วย
หนูเคยเอ้ยหนูหนูหนูเคยเคยเห็นเห็นเห็นที่นะหน้าปะเอาไฟไฟไหม้ที่หน้าสุขสถานแล้วรถดับเพลิงขึ้นมา
อ่า ใช่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็จะมาดับไฟให้เด็กๆเด็กๆเข้าใกล้ได้ไหมลูกเมื่อเกิดไฟไหม้เข้าใกล้ได้ไหม
ๆเด็ก
ไม่ได้เพราะเดี๋ยว
ไม่ได้
ไม่ได
ไฟจะลวก้เด็กๆ
อ
ๆพูดดังๆเลย
เอา ต้องไปโรง
่า
ต้องโทรหาเลย
พยาบาลเลย
เก่งมาก
แล้วโรงพยาบาลก็จะไหม้ ด้วย
รีบโทรหา
ไฟไปด้วย
ๆอ๋อใช่
พูดดังๆได้ลูกเดี๋ยว
อ่ะ เราก็มาเรียนเกี่ยวกับสถานที่ที่ให้ความช่วยเหลือไปแล้วใช่ไหมเมื่อเด็กๆไม่สบายเด็กๆจะไปที่ไหนนะลูกไปที่ไหนนะ
ไปโรงพยาบา
โรงพยาบา ล
อ่
ล
ไม่ไม่
า
เบลคะทำไมเบลต้องใส่หูฟังทุกวันเลยอะ
ไม่
เอาคุณบิวจะได้ยินเสียงเด็กๆไงลูก
อุ้ยเสียงอะไรไอ้ที่มาเสียงแบบอ้าแบบนี้อะไร
อ่ะ อ่าคอปเตอร์คอปเตอร์ลูก คอปเตอร์สถานที่ด้านหลังเป็นที่ไหนลูกคอปเตอร์รู้ไหมไหนลองบอกครูบิวซิคนเก่งเร็ว
นะ เมื่อกี้เพิ่งพูดไป
ไม่รู้ น่าจะ
โอ้
ต้องไปไหน
ไม่รู้
คอปเตอร์ไม่ได้ยินคอปเตอร์
โรง
เราต้องไปไหน
ครับลูก
พยาบาล
หาคุณหมอ
มีสถานที่โรงพยาบาล
ก็โรงพยาบาลไงเออครับ
อ่าโรงพยาบาลใครอยู่ที่โรงพยาบาลลูก
ครับ
คุณหมอ
หมอ
อ่าคุณหมอแล้วก็
หมอ
หมออยู่ที่
พยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า ต่อไป
คุณหมอเป็นผู้หญิง
อ่า คนนี้เขาทำอะไรนะ เรามาทบทวนอีกรอบ
เอาในกระเป๋า
โมย
ครับมีโจรขโมย
เชล
อ่า
แล้ว
โจรขโมยกระเป๋าหรือว่าวิ่งราวกระเป๋าเด็กๆต้องไปแจ้งความที่ไหนลูก
ลงอะไรลงนะ
ตำรวจ
ตำรวจ
คะ
อ่า สถานีตำรวจหรือว่าโรงพักนั่นเอง มีใครอยู่ที่สถานีตำรวจลูก
มีตำรวจตำรวจ
อ๋อ มีตำรวจใช่ไหมคะ
ตำรวจ ว่าโรงพัก
ตำรวจจะเป็นผู้ชา
อ่า
ย
มีตำรวจเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็มี มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยลูกที่เป็นตำรวจ แต่ส่วนมากเด็กๆจะเห็นเป็นผู้ชายใช่ไหม
ครูบิวคะแต่ทำไม
คุณหมอเป็นผู้หญิง
ครูบิวคะทำไมสถา นีดับเพลิงมีตำรวจแค่คนเดียวเองอะครับ
อ่า ต่อมา ภาพนี้คือภาพอะไรนะลูก
ไฟไหม้
มี ไฟไหม้
อ่า ไฟไหม้ เมื่อเราพบเจอไฟไหม้เราต้องแจ้งไปที่ไหนนะ
โทรหาดับเพลิง
สถานีดับ
ตอนนี้
อ่า
เพลิง
เก่งมากๆเลย สถานีดับเพลิง ที่ให้เราแจ้ง
เราเราต้องปิดที่ปิด
ไปเกี่ยวกับไฟไหม้ใช่ไหมคะ
ไฟไฟเราเราต้องปิด
ได้ค่
อ่
ไฟ
ะ
ไฟแล้วก็
า
ใจหน่อย
ครอบครอบ อย่าเปิดไฟต้องปิดไฟ
อ่า เดี๋ยวครูบิวจะถามคำถามแล้วนะปโน
ครับ
บ้านปโนอยู่ใกล้สถานที่ไหนลูก ที่เราเรียนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้
ได้สถานที่อะไร
ใกล้ที่ไหนมีตลาด มีสถานีตำรวจ โรงพยาบาล โรงเรียน สถานีดับเพลิง
โรงพยาบาลคร
อั๋อ
บ
โรงพยาบาล บ้านของปโนอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล
รถอยู่ใกล้วัด
เฟยเฟยแล้วลูก
กับตลาด
ตลาด
เฟยเฟยแล้วลูก
ไม่มีค่ะ
อ๋อ เฟยเฟยไม่ม
ไม่ได้อยู่ใกล้อะไรเลย้
ี โอ แล้วแคร์แบร์แล้วลูก
เคเบกก็ไม่มีเหมือนกัน
เดี๋ยวรอครูถามก่อน
อ๋อ แคร์แบร์ก็ไม่มีเหมือนกัน
โคบิวครับอยู่ใกล้โรงพยาบาลสายไหม
อ๋อ ปโนอยู่บ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลสายไหม
เคเบกอยู่ใกล้ตลาด
อ๋อ แคร์แบร์อยู่ใกล้ตลาด
มีรถ ใกล้ตลาด
ดัมเบลแล้วลูก ดัมเบลครับ บ้านดัมเบลอยู่ใกล้สถานที่ไหนลูก
ครูบิวครับมันมีสองอย่างตลาดเอซีบ้านบโนก็ใกล้
ลง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวฟังดัมเบลก่อนนะ ดัมเบล ดัมเบลใกล้ที่ไหนนะลูก
สองอย่างเลย
โรงเรียนครับ
อ๋อ โรงเรียน โอ้ บ้านดัมเบลใกล้โรงเรียนนะ ต่อไปสนุกลูก สนุก บ้านสนุกอยู่ใกล้สถานที่ไหนลูก
ตั้งใจครูบิวก่อน
อยู่
ไม่เก็บ
ตั้งใจฟังครูบิว
ครูวิว
ใกล้ตลาด
โอ้ ใกล้ตลาด บ้านสนุกใกล้ตลาด
ใกล้โรงเรียน
โอ้ บ้านสนุกใกล้สองที่เลยนะ
โลก
ใกล้ตลาดกับโรงเรียน
มัน
เก่งมากๆเลย ต่อไปฮาร์ด
เหมือนกัน
ฮาร์ดลูก
ไปแล้ว
ฮาร์ดคะ ฮาร์ด ฮาร์ดได้ยินครูบิวไหมลูก
วิวคะทำไมโคทอนทำไมโคทอนมาโผล่ตลอดเลยอะ
อ่า ฮาร์ดบ้านฮาร์ดใกล้สถานที่ไหนลูก
ป้าบอกป้าเดี๋ยวรอก่อนใช่ปะ โอเคไหม
บางครูบิว
ไหนแม่ขอมา
แม่ดูอา
ฮาร์ดครับ ฮาร์ดได้ยินครูบิวไหมลูก
ดูค่ะ
นั่งฟังคุณบิวเลยคุณแม่ดูให้
เรา
นั่งดีๆลูก
อ่าเดี๋ยวเราไปถามคอปเตอร์คอปเตอร์
เราเราไม่มีวาเลน
คอปเตอร์ครับ บ้านคอปเตอร์อยู่ใกล้สถานที่ใดลูก
ตลาดครับ
ตลาดค่ะ
โอ้ ตลาดครับ โอ้ บ้านคอปเตอร์ใกล้ตลาดอ่ามาถามฮาร์ด
หาเทแล้วใช่เหรอ
ฮาร์ดลูก ฮาร์ดครับ
ไฮไฮยาปะปะ
บ้านฮาร์ดอยู่ใกล้สถานที่ไหนลูก
ตำรวจ
โอ้ สถานีตำรวจ ฮาร์ดบอกบ้านฮาร์ดใกล้สถานีตำรวจ
เอาใครไม่
โอ้ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าบ้านครูบิวอยู่ใกล้สถานที่ใด อยากทราบไหมลูก อยากไหม
ยาก
อยากค่ะ
อ่าบ้านครูบิวใกล้โรงเรียนกับตลาดค่ะ
ครับ จริงเหรอคะครูบิว
ใช่แล
เหมือนสนุก้เลยอ่ะ
ว ใช่ ใกล้สองที่เหมือนสนุกเลย ใกล้โรงเรียนกับตลาดนั่นเองโอ้เห็นไหม
วันนกก็เหมือนกัน
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่อ่าบ้านเด็กๆแต่ละคนก็อยู่ใกล้ๆกับสถานที่สำคัญต่างๆ
หรือว่าจะทุกคนเลยนะ คนในคอมพิวเตอร์ผมก็จะมโน
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า แล้ววันนี้ครูบิวก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำเหมือนเดิมเลย
ใช่
ให้เด็กๆอ่า
กิจกรรมอะไรอ่ะ
ให้เด็กๆวาดภาพสถานที่ที่อยู่ใกล้กับบ้านของเด็กๆที่เด็กๆตอบครูบิวไปเมื่อกี้นะลูก วาดมาให้สวยงามวาดบ้าน
หนูหนูหนูจะว่าตลาด
อ่าวาดบ้านของเด็กๆด้วยนะ
เดี๋ยวว่าตลาด ว่าโรงเรียนนะ
อะไร ที่เด็กๆบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ให้วาดภาพมาแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม
เอาอันนี้
ส่งมาแบ่งปันให้ครูบิวแล้วก็เพื่อนๆได้ดูด้วยนะ โอเคไหมครับ
ครับ โอเค
โอเค
อ่
ครับ
ครับ
า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเจอกันเก้าโมงครึ่งเหมือนเดิมนะลูก เดี๋ยววันนี้ให้เด็กๆไปพักผ่อนก่อนนะคะ
โอเค
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค
สวัสดีคุณ
สวัสดี
่ะ
บิว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณบิว
สวัสดีบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีครับลูก
บ๊ายบายเพื่อนบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่